ก่อนนะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้มาทบทวนทีหลังนะครับ ข้อแรกที่เสนอไปไม่ได้เสนอที่เป็นข้อสอบนะวันนี้เริ่มดึกเพราะว่า ทดลองระบบอยู่ก่อนเดี๋ยวว่างๆจะนัดกลางวันหน่อย นะ เพื่อที่จะพวกคุณมีเวลานะครับ ข้อแรกก็เกี่ยวกับ car line นะฮะที่เคยสอนไป นะ car line ก็คือส่วนของแกนรถยนต์ซึ่งมี3แกนนะ มี TL หรือ Transverse Line Bore Line Water Line นะ ตอนแรกจะถามความสูงของรถยนต์นะฮะ ความสูงรถยนต์ก็จะใช้ค่าของ Water Line นะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด หลายข้อมูลแต่ความสูงเนี่ยดูจาก ส่วนที่สูงที่สุดของตัวรถก็คือหลังคา
แม่ จำอาจารย์ที่บอกว่า
นะฮะ
ไปเรียน
จนถึง พื้นล้อ
ให้กูทุกเชื่อ
นะ
อาจารย์สอนตอน 4 ทุ่มครึ่ง เนี่ยอาจารย์เขาลองอะไรไม่รู้มั้งเนี่ย เขาบอกเขาเฉลยคำตอบถ้าไม่ทันดูใน YouTube เนี่ย
ก็ไม่ทันก็ดู YouTube ได้เดี๋ยวผม
อะ
อัพขึ้น YouTube ให้ ก็มาต่อนะครับ คือ Waterline ก็ประกอบด้วยข้อมูลของหลังคากับ พื้นล้อนะครับ ที่เอามาหาผลต่างระหว่าง2จุดก็คือ 1,107 ลบกับลบก็กลายเป็นบวกใช่ไหมฮะ ก็จะได้ 1,446 ข้อ 1 ก็คือตอบตามนี้นะ ล้อตามข้อมูลที่ให้มาเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวา ผมก็โน้ตว่า ตอนที่เรียนเนี่ย เราจะสังเกตว่า ถ้าผู้ชายนั่งขับรถหรือพวงมาลัยขวาเนี่ยมีค่าเป็นลบผู้หญิงนั่งด้านซ้ายมีค่าเป็นบวกนะ พอดีข้อมูลที่ให้มา มีค่าลบนะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็คือ ตอบว่า ด้านขวา หรือด้านคนขับนะ ถัดมา ล้อที่ให้มาเป็นล้อไหนนะครับ เราก็ดูว่าเส้น TL เนี่ย เป็นล้อหน้า นะครับเพราะว่า TL เท่ากับ0ก็คือ ล้อที่อยู่ด้านหน้า นะ เป็น original ของมันนะในจุดที่อ้างอิง
ไอ้นี่เฉลย ข้อสอบมิดเทอม
นะครับ ผมเลื่อนไปหน่อย
ทั้งหมดมันเต็มกี่คะแนนนะอาจารย์
ทั้งหมดผม20นะ
อ๋อ
เดี๋ยวอีก30จะให้คะแนนไปลักษณะ participate หรือ ลงชื่ออย่างดู YouTube แล้วก็ ลงชื่อด้านล่างว่าได้ดูแล้วอะไรพวกนี้ผมก็จะให้
อาจารย์ไม่ไลฟ์สดอย่างนี้ยครับ
เป็น ห้อง มีคำถามอะไรอีกไหมครับ ไม่มีก็ไปต่อนะ
ครับผม
พอดีผมต้องลบไอ้รอยดินสอนี่จะได้ไม่งง โอเค อ่ะเมื่อกี้นี้เรา ได้ล้อ หน้าล้อหลังไปแล้วนะฮะ มาดูความกว้างของตัวรถก็คือเอาระยะของ กึ่งกลางของตัวรถเนี่ย คูณด้วย2นะฮะก็คือค่านี้ ปากกาผมหาย ตัวไหนปากกาดอนี่โอเค ค่านี้นะ คูณ2ก็คำตอบก็ 1,456 นะครับ เป็นคำตอบนะ อ่ะไปต่อนะครับ หาฐานล้อก็คือ ข้อมูลจาก TL ที่ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับผมก็เขียนรูปตามนี้ นะ ก็จุดอ้างอิงตัวแรกเป็น0อยู่แล้วเพราะฉะนั้น TL ก็คือ2379สำหรับเฉลยของข้อนี้นะ ความยาวของตัวรถก็ เอากันชนหน้ากับกันชนหลังนะฮะมาอ้างอิง ก็เอาจุดด้านหลังตั้งลบด้วยค่าข้างหน้า3114นะ3114ลบด้วยลบกับลบก็กลายเป็นบวก842ก็คำตอบก็คือ3956นะครับ อ่ะสำหรับ ตัวแหลกนะฮะเคลื่อนที่ตามทิศทางไหนนะ เดี๋ยวผมต้อง เลื่อนหน่อยนะลบนี้กัน Rack พวงมาลัยก็รู้จักใช่ไหมเพราะว่าเป็นเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานยานยนต์มาเหมือนกัน rack พวงมาลัยก็คือ rack และ pinion ที่สำหรับควบคุมทิศทางนะ ตัว rack ก็จะเป็น เฟืองที่เป็น อะไรเป็นแท่ง นะแล้วก็ pinion ก็เฟืองดอกจอกที่เวลาหมุนซ้ายขวาของตัวรถนะจุด A ก็อยู่บน rack ตำแหน่งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเคลื่อนที่แกนซ้ายและขวานะฮะ บอกแกนซ้ายและขวาก็คือแกนของโบไลนะครับ แล้วก็เห็นถามบอกว่าถ้าผมตอบเป็นค่าอื่นได้ไหมนะฮะ ถ้าไม่ตอบเป็นค่า z ก็น่าจะถูกนะโดยองค์รวมเนี่ย transverse line จะใช้ค่า y นะแต่โบไลก็ จะเป็นค่า x เพราะฉะนั้นอันนี้ใครตอบ x ก็น่าจะถูก แต่ผมเผื่อไว้ถ้าตอบ y มาก็ให้เหมือนกันนะ เพราะว่า หลักอ้างอิงของ x y เนี่ยยังไม่ชัดเจนแต่ ควรจะเป็นแกนซ้ายขวาของตัวรถโอเคนะครับสำหรับ
อืม
หน้าที่ 1นะผมก็ไปหน้าที่2
อืม อืม
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมใช้โปรแกรมไหน ติดอย่างลบ ขออนุญาตใช้ ตัวนี้แล้วกัน Open with เห็นโอเค ตัวนี้นะ ที่ทำงานไป อ่ะก็เรื่องเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียเรื่องสายพานการผลิตนะครับ ก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าผลิตแบบสายพานเนี่ยมีข้อดีอย่างไรนะผมก็พยายามนึกเอาว่าข้อนี้ก็เป็นข้อวิเคราะห์นะใครเขียนมากกว่านี้ก็เดี๋ยวดูสมเหตุสมผลก็ให้คะแนนนะครับ อย่างข้อแรกเนี่ย ผมก็บอกว่า ไอตัว สายพานเนี่ยเราควบคุม สิ่งแรกก็คือ takt time takt time เนี่ยจะเป็น ข้อมูลที่ เกี่ยวกับว่าช่วงเวลาผลิตนะครับ หมายถึงว่าช่วงที่รถผ่านจาก station ไป station ที่1ไป station ที่2เนี่ยหรือรถที่อยู่ในสายพานการผลิตเนี่ยใช้เวลากี่นาทีถึงสำเร็จมา1คันนะครับ ก็ของโตโยต้า ตอนที่ทำเร็วสุดได้รู้สึก อยู่ประมาณนาทีกับ10วิมั้ง ที่ โตโยต้าบ้านโป่งนะครับแต่ตอนนี้อุตสาหกรรมยานยนต์ย่ำแย่ ก็น่าจะประกอบ5นาทีคันหนึ่งหรือไม่ประกอบเลยก็แล้วแต่นะ พอ5นาทีคันหนึ่งก็คือเขาก็ลดจำนวนคนได้นะฮะก็เป็นสาเหตุของข้อที่2ก็คือการบริหารต้นทุนนะ ก็คือ ต้นทุนของหลักๆของการประกอบยานยนต์เนี่ยอยู่ที่คนนะ ค่าแรงคนเนี่ยปาไปเยอะแล้วก็ถ้า เขาไม่ลงทุน ที่จะซื้อหุ่นยนต์ก็ จ้างคนเป็นรายวันนะฮะ จัดการอีกตัวหนึ่งก็คือจัดการแรงงานหรือ work out นะฮะ work out ก็พวกแรงงาน ก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างถ้าเขาใช้เวลา1นาทีกับ10วิ ก็ผลิตออกมาคันหนึ่งเขาก็ต้องใช้แรงงานให้เต็ม สายพานการผลิตนะครับแต่ถ้า เขา ขับเป็น10นาทีคันหนึ่งเขาก็อาจจะลดคนจาก จำนวนเต็ม100คนก็เหลือสัก40คนหรืออะไรพวกนี้นะแต่เราก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่จำนวนคนนี้น้อยลงนะ ข้อเสียพอดีไม่ได้ระบุนะข้อเสียของระบบสายพานก็คือต้นทุนนะฮะเพราะว่าคุณก็ต้อง ทำสายพานที่ยาวหนึ่งขึ้นมา หนึ่งกระบวนการผลิตนะครับ คุณก็ต้องใช้พื้นที่ต้นทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ จำเป็นแน่นอนสำหรับเรื่องระบบสายพานนะ ถัดไปข้อถัดไปก็เรื่อง เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์นะครับ ก็แบ่งเป็น4ช่วงนะ ตอนนี้เรา รู้จักคำว่า S curve S curve ก็เหมือนกับ วงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอ่ะ ผลิตขึ้นมาก็ช่วงแรกจะแนะนำและเติบโตเต็มที่ เจริญเติบโตก่อนแล้วเติบโตเต็มที่นะฮะแล้วถดถอยนะฮะยอดขายก็ตามเส้น curve เลยนะ ช่วงแนะนำก็น้อยนะเพิ่มอย่างรวดเร็วแล้วก็ยอดทรงตัวจนกระทั่งถดถอยนะ ผมพอดีให้เขียนเส้นประกอบการกำไรขาดทุนก็เป็นเส้นปะข้างล่างเนี่ย ก็ช่วงแรกลงทุนไปเยอะก็ขาดทุนนะพอขายได้กำไรก็จะขึ้นมาเรื่อยๆจนขายไม่ออกเนี่ย ตัวกำไรก็จะไม่มีนะครับ พอดี S curve เนี่ย ถ้า ดูในเหตุการณ์ปัจจุบันนะ ตัวโควิดก็คล้ายแบบ S curve เหมือนกันแต่โควิดของ F curve มันจะเป็นอย่างนี้ พอสักพักหนึ่งก็จะไม่มีใครติดนะครับ จำนวนก็เหมือนกันนะ ก็เขาเรียกว่า S curve เหมือนกันนะวงจรชีวิตของการแพร่กระจายนะครับ ถัดมาตรงข้างล่างนะครับ เวลาเรากระตุ้น ผลิตภัณฑ์มันก็จะมีของการที่จะ เรียกว่า พอดีผมกระตุกนิดนึงผมลืมไปว่ากดอัดหรือเปล่าอ๋อกดอัดอยู่โอเค นึกว่าไม่กดอัดเดี๋ยวผมก็ต้องอัดซ้ำนะครับอ่ะ S curve ตัวนี้ ถ้าถูกกระตุ้นมันก็จะกลายเป็นรูปของยกทรงนะ ยกทรงที่เราเห็นเนี่ย จาก curve ที่จะตกอยู่แล้ว ก็มีการกระตุ้นตลาดจนกระทั่งขายยอดได้ใหม่ยกตัวอย่างเช่น ตัวฟอร์ดอะไรเนี่ยไอ ที่มาลดราคา500,000เนี่ย มันก็กระตุ้นตลาดแต่นุ่นเขาอาจจะขาดทุนก็ได้นะแต่ยอดขายจะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเป็นต้นนะ หน้าสุดท้ายแล้วนะครับ ขอปิดโปรแกรมไม่ใช่ปิดโปรแกรมเปลี่ยนรูปภาพนะฮะ จะคุยถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสอบนะครับสอบเขาจะให้เป็น take home exam ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำ สอบครั้งเดียวเลยหรือ นัด ทีละแบบ lecture แล้วก็ให้ไป take home ส่งมา เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งถ้านัดสอบครั้งเดียวเลยก็คือผมจะออนไลน์สัก3 ชั่วโมงเนี่ย พวกคุณมีคำถามถามผมได้โดยตรงแล้วก็ผมก็จะอธิบาย ระหว่างที่คุณสอบไปนะพอเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปส่งมาก็ได้นะ โอเคไปต่อนะครับ ตัวนี้ที่เคยอธิบายไว้ว่าให้ดูว่าใครทำอะไรใช่ไหมฮะ ก็ คนที่หนึ่งก็คือฝ่ายผลิตหน้าที่ทำการปรับโฉมเพราะฉะนั้นก็เขียนว่าฝ่ายผลิตเนี่ย อดีเมื่อกี้นึกว่ามีคนช่วยผมก็เขียนแม่งานก็คือเป็นคนต้นเรื่องนะครับ พอทำเสร็จแล้วฝ่ายผลิตก็ส่งข้อมูลไปให้การตลาดเพราะจุดสีดำก็คือการแจ้งข้อมูลนะ พอมา step ที่3ฝ่ายผลิตก็ปรับปรุง jig แต่ตอนนี้เป็นแม่งานโดยที่มี หน่วยงาน เบอร์4เข้ามาช่วยนะก็คือ หัวหน้าโครงการกับ วิศวกรรมนะฮะ เข้ามาช่วยพอช่วยเสร็จแล้วก็ทำ report ส่งไปให้เบอร์5เบอร์5คืออะไรส่งไปให้การตลาดนะ พอการตลาดเสร็จปุ๊บก็ เอกสารเนี่ยจัดรวบรวมไปให้กรรมการบริหารนะครับกรรมการบริหารก็จะทำการตัดสินใจว่าโครงการเนี่ยไปต่อหรือจะหยุดนะถ้าไปต่อ yes ก็ดำเนินการถ้าหยุดก็ กลับมา ย้อนกระบวนการใหม่ว่า ฝ่ายบริหารเขาคอมเมนต์ให้แก้ไขอะไรนะครับ หลักๆก็เป็นตามนี้คุณก็ดูในที่ผมโน้ตไว้ก็ได้นะครับ ผมลบเส้นก่อนเพราะว่าถ้าลากไปปุ๊บเส้นมันไม่หาย สุดท้ายก็ เป็นเรื่องของคำศัพท์นะ คำศัพท์ที่เราเรียนก็มีหลายตัวด้วยกันนะ Model Life Model Life ก็อันนี้ผมก็อธิบาย เต็มรูปแบบเลยนะถ้าแปลโดยตรงตัวก็ชีวิตของรถยนต์หนึ่งรุ่นนะชีวิตของรถยนต์ก็นับตั้งแต่ออกแบบดีไซน์นะตั้งแต่เป็นพิมพ์เขียวอะ concept design นะครับ พอผลิตขึ้นมานะครับ ก็จะมีกระบวนการอายุของ Model Life โดยส่วนใหญ่ก็ที่ประมาณก็คือ5ปีนะฮะ รถออกมารุ่นหนึ่ง แต่ ที่เคยยกตัวอย่างบ้านเรามีรุ่นหนึ่งเนี่ยเกือบ30ปี บอกว่า น่าจะอยู่20ปีไอ ของนิสสันซันนี่ฮะ ที่รุ่นกล่องไม่ขีดอะอันนั้นยาวนานมาก อ่ะ validate ก็จะเป็นการทำให้เอกสารทุกอย่างถูกต้องให้หมดนะ คือไม่ใช่แค่ตัวเอกสารตัวมันนะเอกสารที่เกี่ยวข้องพวก drawing ต้นแบบนะคู่มือการใช้งานคู่มือการผลิตการประกอบนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องหมดนะครับ ก็สุดท้ายถามว่ารถยนต์รุ่นแรกที่ใช้ในระบบสายพานการผลิตก็คือ Ford T Model หรือ Ford Model T ก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นรถรุ่นแรกที่ใช้ระบบสายพานการผลิต เมื่อกี้นี้ผมน่าจะหารูปไว้อยู่นะ รูปร่างหน้าตา Ford Model T ก็จะเป็นล้อโดนัทน่าจะเป็นรุ่นนี้ นะครับ รุ่นเก่าๆนี่ฮะ ก็ เป็นพวก Assembly Line Assembly Line ก็คือล้อการผลิตที่เป็นรุ่นแรกนะล้อโดนัทก็คือจะเป็นล้อขาวๆนะ ขายแบบตัวเนี้ย ก็ทุกส่วนจะเหมือนกันหมดเพราะช่วงนั้นมัน ไม่ค่อยมี flexible line flexible line ก็คือลายที่ยืดหยุ่นได้อย่างคุณสามารถผลิตหลายเลยรุ่น ในสายพานแต่นี้ก็จะผลิต เริ่มแรก เรียนรู้กันก่อนนะก็เลยไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรใน สายพานมากนัก เอาโอเควันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อัปโหลดขึ้น YouTube ให้แล้วก็จะนัดหมาย เรียนกันอีกทีนึงนะวันนี้อาจจะดีเลย์หน่อยเพราะว่า เซตไอเสียง ไม่เข้ามันเงี้ย error สักพักใหญ่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคนที่มาดูไปแล้วก็ คอมเมนต์ใน YouTube โดยการพิมพ์ชื่อตัวเองรหัสอะไรพวกนี้นะฮะ ผมก็ได้รู้ว่าคุณ ได้เข้ามาชมแล้วนะจะได้ให้คะแนนนะครับ มีคำถามอะไรอีกไหมผมจะปิดไลฟ์สดแล้ว ในเมื่อไม่มีก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวคะแนนจะโพสต์ให้พรุ่งนี้นะวันนี้พอดีง่วงนอนละ ขอบคุณครับ ปิดไม่เจอ ลุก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  Meeting.